ผู้สูงอายุที่เจ็บป่วยควรจะออกกำลังกายด้วยวิธีไหน ค่ะสำหรับคนที่ไม่เจ็บป่วยจะเลือกวิธีไหนก็ได้นะคะ แต่สำหรับคนที่มีโรคประจำตัวหรือเจ็บป่วยอยู่แล้วป้าปอก็มีวิธีการออกกำลังกายมาฝากนะคะ ท่านสามารถทำอะไรได้บ้างดูที่ความสามารถของร่างกายนะคะ ไม่จำเป็นต้องทำเหมือนผู้สูงอายุท่านอื่นๆ เพราะว่าสภาพร่างกายหรือว่าความเจ็บป่วยของแต่ละคนไม่เท่ากันค่ะ ดังนั้นคนที่มีโรคประจำตัวก็มาออกกำลังกายแบบที่ป้าปอแนะนำนะคะ ชอบอันไหนก็เลือกเอาเลยนะคะ อันที่หนึ่งค่ะ รำมวยจีนนะคะ เป็นการเคลื่อนไหวที่ช้าแต่ว่าเป็นการเกร็งกล้ามเนื้อ ใช้เวลาในการทำแต่ต้องมีสมาธิสูง ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีครูสอนให้ทำเป็นกลุ่มๆ ได้ทั้งสุขภาพได้ทั้งเพื่อนค่ะ พอไปออกกำลังกายด้วยกันก็จะเกิดความสนิทสนมคุ้นเคยได้พูดได้คุยทำให้สนุกสนานได้เพื่อนใหม่ด้วยนะคะ อันที่สองก็คือโยคะค่ะ โยคะก็เป็นวิทยาศาสตร์แขนงหนึ่งที่เล่นแล้วจะมีสุขภาพที่ดีขึ้น ทั้งทางร่างกายและจิตใจ แต่การออกกำลังกายด้วยโยคะก็ต้องทำให้ถูกต้อง ต้องมีครูฝึกด้วยเหมือนกันค่ะ เพราะว่าจะเป็นการออกกำลังกายที่ผสมผสานกับลมหายใจอย่างเป็นจังหวะ ถ้าทำได้สัมพันธ์กันมันก็จะมีผลดีต่อร่างกายมากๆเลยนะคะ อันที่สามนะคะก็คือไปเต้นลีลาศค่ะ ป้าปอเองก็ถ้าจะชอบอันนี้แต่เป็นคนที่เต้นไม่ค่อยถูกจังหวะ แต่ชอบค่ะ ชอบดูคนแล้วก็ชื่นชมคนที่เต้นเก่งด้วยค่ะ การเต้นลีลาศจะช่วยในการทรงตัวค่ะ หมุนไปเอี้ยวไปหรือว่าการเคลื่อนไหวทำให้เกิดความคล่องตัว แล้วยังทำให้มีสมาธิ เพราะว่าเราต้องใช้สมาธิในการเคลื่อนไหวจำท่า แล้วก็เต้นให้เข้ากับคู่ของเราด้วย อันที่สี่นะคะ คือกายบริหารค่ะ ง่ายๆเลยนะคะ สามารถออกกำลังกายเองที่บ้านได้เลย สามารถออกได้ทุกส่วนด้วย ฝึกการทรงตัวด้วย ฝึกการเคลื่อนไหวด้วย การออกกำลังกายทุกประเภทก็เพิ่มความยืดหยุ่นให้ร่างกาย รวมทั้งกายบริหารด้วยค่ะ จะเลือกท่าไหนก็เอาตามที่ท่านชอบเลยนะคะ อันที่ห้าค่ะ การออกกำลังกายในน้ำ ก็คือว่ายน้ำ หรือเดินในน้ำนะคะ อันนี้ก็เหมาะกับผู้สูงวัย โดยเฉพาะผู้สูงวัยที่มีปัญหาเรื่องโรคข้อและกระดูก เพราะว่าน้ำจะช่วยพยุงตัวช่วยลดการกระแทกโดยตรง ไม่เหมือนกับการเดินบนพื้นทั่วไป และยังได้ฝึกการควบคุมลมหายใจช่วยให้ปอดแข็งแรง เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้เช่นกันนะคะ หรือหลายท่านอาจจะมีวิธีการออกกำลังกายด้วยวิธีอื่นๆอีก ถ้าท่านเคยปฏิบัติอยู่ก็ปฏิบัติต่อเนื่องไปได้ แต่ถ้าท่านไม่เคยปฏิบัติแล้วไม่จำเป็นจะต้องไปทำเหมือนคนอื่นที่เขาทำเก่งอยู่แล้วนะคะ ดูที่ความสามารถของแต่ละคนเลยค่ะ เพราะว่าผู้สูงอายุแต่ละท่านความสามารถไม่เท่ากันนะคะ เลือกที่เหมาะสมกับเราค่ะ หรือว่าอาจจะมีกีฬาอื่นที่ป้าปอไม่ได้แนะนำไม่ได้เอ่ยถึงในวันนี้ ถ้าท่านเลือกแล้วว่าท่านสามารถทำได้ทำแล้วสบายตัว นอนหลับดี ไม่บาดเจ็บตรงไหนก็สามารถทำได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งตามเทรนด์ตามกระแสนะคะ เพราะว่าเราอายุมากแล้ว เอาที่เหมาะสมกับเรา เหมาะสมกับวัย เหมาะสมกับตัวเราเอง เพื่อให้เราสามารถปฏิบัติได้ แล้วก็ทำได้อย่างต่อเนื่อง แล้วก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพของผู้สูงอายุทุกท่านนะคะ สำหรับวันนี้ป้าปอก็เอาเรื่องดีๆมาฝากท่านนี้นะคะ สวัสดีค่ะ